ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคน กลับมาพบกับ Deep DeesisDeep อีกแล้วนะคะ พอได้กลับมาทำคลิปวิดีโอเราก็จะทำการรีวิวกันรัวๆเลยนะคะ วันนี้ดิฟก็จะกลับมาพูดถึงครีมกันแดดเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งครีมกันแดดวันนี้นะคะ จะเป็นตัวไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
เป็นครีมกันแดด BOB นะคะ หรือว่ากันแดด Bob นะคะ ดิไม่มั่นใจจริงๆว่าเขาเรียกว่า BOB หรือว่าอ่านว่า Bob เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นกันแดดแบรนด์ไทยของเราเองนะคะ เป็น Sun Winkle Control Cream High Protection for Face นะคะ ตัวนี้มี SPF อยู่ที่ 50 นะคะ เขาบอกว่าตัวนี้นะคะจะช่วยบำรุงนะคะ ให้ผิวดูเนียนกระจ่างใสแล้วก็บางเบานะคะ และช่วยปกป้องแสงแดด ใช้สำหรับผิวหน้านะคะ แล้วก็จะไม่รู้สึกเหนอะหนะ เหมาะกับทุกสภาพสีผิวเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ที่ดิบเลือกมาเป็นกันแดดที่มีเนื้อครีมสีขาว เป็นกันแดดจริงๆเลยนะคะ ไม่ได้ผสมรองพื้นนะคะ ขนาดของเขาอยู่ที่ 25 กรัมค่ะ จริงๆแล้วเขามี 2 สูตรให้เลือกใช้นะคะ จะมีสูตรที่เป็น BB นะคะ ตัวนั้นจะเป็นหลอดสีส้มค่ะ แต่ว่าตัวนี้เป็นหลอดสีขาวนะคะ เนื้อครีมก็จะเป็นสีขาวแบบที่เพื่อนๆเห็นเลยค่ะ ถ้าสังเกตดีๆนะคะ ที่ขวดหลอดนะคะ เขาจะมีความโค้งงอนิดนึงนะคะ ให้เหมาะกับการที่เราแบบว่าบีบใช้นะคะ ไม่ได้เป็นทรงตรงๆนะคะ จะมีความตะแคงตะแคงของเจ้าหัวหลอดนิดนึงนะคะ นี่จะเป็นแพ็กเกจของเขาเลยนะคะ ไม่ได้มีกล่องด้านนอกอะไรนะคะ มีแค่หลอดมาเท่านั้นค่ะ หลังจากที่เกลี่ยบนมือแล้วนะคะ เพื่อนๆจะเห็น ความกระจ่างใสเนาะของครีมกันแดดขึ้นมาประมาณนิดนึงนะคะ เหมือนกับการที่เราทาครีมกันแดดทั่วๆไปเลยนะคะ แล้วสักพักหนึ่งเขาก็จะซึมเข้ากับผิวเลยค่ะ อันนี้เป็นผิวของดิฟที่ไม่ได้ลงสกินแคร์หรือว่าครีมทาผิวมาก่อนนะคะ จะเป็นผิวสดๆเลยนะ แล้วก็ลองทากันแดดให้ได้ดูกันนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราลองไปทาบนหน้ากันดูนะคะว่าเขาจะมีแบบปฏิกิริยาคล้ายกับที่เราทาบนผิวบนมือหรือเปล่าค่ะ
ดูรายละเอียดกันเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาลองใช้กันเลยดีกว่านะคะ หน้าของดิฟผิวตอนนี้นะคะ จะเป็นผิวที่ลงสกินแคร์บำรุงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เนื้อครีมของเขาดิฟให้ดูไปตั้งแต่ข้างต้นแล้วเนาะว่าเขาเป็นเนื้อครีมสีขาวนะคะ ซึ่งเราก็จะทาลงไปบนหน้าเลย เป็นหัวตะแคงตะแคงดีมากเลยอะไม่ได้เป็นทรงที่แบบว่าตรงเหมือนหัวหลอดบีบทั่วไปนะคะ ดิรู้สึกว่ามันดูเก๋ดีนะ ถ้าไม่ได้สังเกตก็คงมองไม่ค่อยเห็นหรอก แต่ว่าโดยส่วนตัวรู้สึกว่าโอเคเขาก็แอบใส่ใจรายละเอียดเรื่องของแพคเกจจิ้งอยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้คือปริมาณที่ดิฟจะทานะคะ เดี๋ยวดิฟทาให้ดูก่อนหนึ่งข้างดีกว่าเนาะ เผื่อเพื่อนๆแบบอยากเห็นว่าผิวหลังทาเป็นยังไง เพราะว่าเนื้อของเขาเป็นสีขาวนะคะ ก็จะเหมือนเนื้อครีมกันแดดส่วนใหญ่ทั่วไปเลยนะ ที่เอาไว้ใช้กันแดดจริงๆ ไม่ใช่เป็นแบบในแง่ของเมคอัพอะไรอย่างนี้เนาะ ผิวที่ได้หนึ่งข้าง
จะดูเหมือนสว่างขึ้นมาแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าไม่ได้กับแบบว่าวอกอะไรอย่างเงี้ยนะ ดิบคิดว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเขาน่าจะ ซึมเข้าไปบนผิวเลยนะคะ แล้วก็เป็นผิวของเราปกติเลย เพราะว่าส่วนใหญ่เนื้อกันแดดที่เป็นเนื้อสีขาวเนี่ย ก็จะได้ผิวที่เป็นผิวปกติของเรานะคะ แล้วก็ให้ผลในการป้องกันแดดที่เต็มที่นะคะ โอเค อันนี้จะเห็นชัดเลยว่าข้างนี้เราเพิ่งทาเสร็จนะคะ ในส่วนข้างนี้ทาจนเขาซึมเข้าผิวไปในระดับหนึ่งแล้วนะ ก็จะเห็นความแตกต่างระหว่างที่เราเพิ่งทากับทาไปแล้วแล้วครีมซึมเข้ากับผิวนะคะสำหรับคนที่ชอบแต่งหน้านะคะ หรือว่าออกไปทำงานประจำหรือว่าอาจจะอยู่บ้าน แล้วก็ยังชอบลงเมคอัพอยู่ก็สามารถแต่งหน้าต่อได้ทันทีเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องการเหนียวเหนอะหนะหรือว่าเมคอัพจะไม่เข้ากับผิวหน้าหรือเปล่าสามารถแต่งหน้าได้ทันทีเลยนะคะ ยังไงเดี๋ยวดิฟขอไปแต่งหน้าให้เป็นที่เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะคะ กลับมาแล้วค่ะกับการแต่งหน้าก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะ หลังจากที่เราลงครีมกันแดดตัวนี้ลงไปนะคะ ดิบก็จะมีแบบลงเป็นคอนซีลเลอร์หรือว่าไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ยช่วยนะคะสำหรับผิวตัวนี้นะ ก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการใช้กันแดดตัวนี้หลังจากที่ลงกันแดดไปก่อนแล้วก็แต่งหน้านั่นเองนะคะ ไม่ได้มีปฏิกิริยาในความของการเป็นคราบ หรือว่าทำให้ผิวเป็นขุยลอกต่างๆเลยนะคะ ก็ไม่มีปัญหากับเจ้าตัวครีมกันแดด BOB ตัวนี้เลยค่ะ ยังไงก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะทำให้เป็นทางเลือกสำหรับเพื่อนๆที่เลือกใช้กันแดดหรือว่าชอบใช้กันแดดนะคะ แล้วก็หากันแดดอยู่ในราคาที่เบาๆสบายกระเป๋านั่นเองค่ะ ดิบคิดว่าดิบน่าจะบอกราคากับปริมาณไปแล้วตั้งแต่ข้างต้นนะ แต่ดิบจะย้ำให้กันอีกรอบนะคะสำหรับเจ้าครีม BOB Sunscreen ตัวนี้นะคะ ราคาเขาอยู่เพียง 50 บาทต่อ 1 หลอดเท่านั้นค่ะ ปริมาณอยู่ที่ 25 กรัมนะคะ ก็ค่อนข้างจะคุ้มในราคานี้แล้วก็ปริมาณขนาดนี้เนาะ ยังไงก็เอาไว้ไปตัดสินใจเป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางสำหรับช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ คลิปนี้ดิบขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ